ไก่หลงไก่หลุดมา <laughs> เจอมา น้องๆเจอมาแล้วมาเลี้ยงในนี้ ดูดีๆนะแจ๊ ห้ามดื้อนะ <laughs> ท่านเทพเจ้าโชคลาภไฉสิงเอียกงนะคะ ผ่านมา ก็เลยมาทำบุญกับท่านนะคะ อันนี้ทำบุญนะคะ กระเบื้อง เดี๋ยวเราเขียนชื่อตรงนี้กัน หาไม่เจอ เรียกว่านุ้ยหนุ่ย นุ้ยหนุ่ย คนจีน อุ้ย ไปขับคนอะไรขับนั่งอย่างนี้ อ๋อ ไม่เห็น เอ้า เห็นโอ้ยตัวเล็กเหมือนกันอะ ประตูใหญ่ ไหนบอกกลับแล้ว บายแยกย้ายกันกลับ บ๊ายบายจ้า นางงามประจำแฟ
รู้จักเหรอ
ไม่ใช่พี่ก้า
ไม่ใช่ นี่มัน ก็อตเซเว่น นั่นมัน เอ็กโซ
กันกัน
นี่ก็จะ บี ที เอส ตลอด
เลยเหมาคนเดียวเลย
ถ่ายรูป
พ่อหอยมันติด
อืม
หนูชอบกินฝั่งนี้
อืม
ก็เลยเอาหมูสามชั้นมา
อืม
เอามื้อย่างกิน มื้อย่างให้คุณพ่อเขากิน วันนี้เรามา ปิ้งย่างที่ อาจูมากันนะคะ วันนี้เรามีสามเตาเลยวันนี้เรา อ่ามาทานด้วยกันนะ อืม
อืมเขาไม่กุ้งดองนะ
เออเออเออต้องลอง เหรอเอาเราไปหยิบเองไม่ได้ใช่ไหม อาจูมา อร่อยมากอ้า